อย่า เที่ยงเที่ยงเข้าไปอย่าไปบิดไอ้ข้างในเอากิ้งแล้วถอยเลยอย่าไปบิดข้างในเลยข้างใน เออกิ้งถอย อ่ะ อย่าอย่าไปบิดพยายามมันเข้าไป เทเลยเทเลย เทเลย มันหนักมาก เขย่าก็ไม่เก็บออกอีก
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามบริษัทของเราด้วยนะคะ อันนี้เป็นพื้นอีพ็อกซี่ห้องเย็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้เฉพาะห้องเย็นนะคะ ใช้ในห้องอเนกประสงค์ลานจอดรถ ห้องนอนห้องนี่คืออะไรที่เป็นพื้นคอนกรีตไม้อลูมิเนียมเหล็กอะไรก็คือ เทได้หมดนะคะ จะทำให้พื้นเนี่ย สะอาดสวยงามไร้รอยต่อนะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐาน อันนี้จะเป็นมาตรฐานบังคับของ โรงงานอุตสาหกรรมพื้นโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ในลายผลิตที่ต้องทนความร้อนความชื้นกรดสารเคมีต่างๆ
เอา เอาเทปออกให้หน่อย
อันนี้จะได้มาตรฐานพวกมอก จี เอ็ม พี อ่ะ ไอ เอส โอ นะคะ ห้องเย็น ฮาลาล เอ เอ ซี ซี พี นะคะ แล้วก็แม่งมีอีกหลายหลายมาตรฐานเลย คือมันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยกับอาหารนะคะและยา และคน แข็งแรง รับน้ำหนักได้ ค่อนข้างเยอะนะคะ รถยนต์ รถโฟล์คลิฟต์แฮนด์ลิฟต์รับได้หมดนะคะ นี่เรารับทำทั่วประเทศนะคะ หรือห้องเย็นห้องแช่แข็งติดลบ หรืออุณหภูมิร้อนมากๆ อะไรก็ ปกติเนี่ยถ้าเรา เอ่อใช้พื้นมากๆกับคอนกรีตเนี่ยจะทำให้คอนกรีตโครงสร้างมันสึกมันเสื่อมไวนะคะ แต่ว่าถ้าเรา มีพื้นตัวนี้เคลือบเนี่ย มันจะรักษาโครงสร้างคอนกรีตของเราด้วยนะคะ ให้มีอายุการใช้งานนาน แล้วก็เอ่อได้มาตรฐานไร้รอยต่อ ข้อแตกต่างของ พื้นนี้กับกระเบื้องก็คือมันจะไร้รอยต่อนะคะ มันจะไม่มีรอยต่อที่เป็นกักเก็บเชื้อโรคนะคะ มันจะเป็นผืนเดียวทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ทำความสะอาดง่าย ก็ไม่พื้นไม่เป็นฝุ่น ตัวของมันเองอะค่ะ ไม่เป็นฝุ่น ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นฝุ่นที่จากข้างนอกอะไรเนี่ยก็ว่าว่ากันไปอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าปกติเราใช้พื้นคอนกรีตเนี่ย คอนกรีตเนี่ยมันจะเมื่อใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันยุ่ยมันอะไรเงี้ย มันจะเกิดกร่อนเนี่ยมันจะเป็นฝุ่น แต่พื้นตัวนี้ไม่เป็นฝุ่นนะคะ เออ
ไม่ไม่ลึกขนาดนั้น
อันนั้นคือเป็นมาตรฐานสากลเลยนะคะ
รอยรอยต่อมันจะ
มีผลเทสจากเอ่อกรมวิทย์นะคะ
ก็ก็ก็คือเทปที่มาแขวน
พวกเนี้ย
เดือนนั้น
ไม่เป็นภัยกับพวกอาหารในพวก
แล้วเราไปเดือนนั้นน้ำยามันเซ็ตตัวแล้วอ่ะ
เอ่อ อุตสาหกรรม เอส เอ็มอี
เป็นรอยลูกกลิ้งแล้วทีนี้เป็น
นะคะที่เปิดใหม่นะคะพวกรายผลิตไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่เป็ดหรือว่า
ตัวนี้เซลล์จุด
พวกหมูพวกเนื้อสัตว์พวกอาหารของกินอาหารและยาต่างๆก็คือเขาจะทำนะคะ ถ้าเขาจะขอมาตรฐาน จี เอ็ม พี อย. อะไรเงี้ย มีการตรวจสอบอะไรเงี้ย ก็คือต้องทำพื้นชนิดนี้นะคะ แต่ว่าพื้นชนิดนี้มันไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าคุณจะต้องทำในโรงงานนะคะ เพราะว่ามันสามารถทำได้อเนกประสงค์นะคะ เออ ห้องนอนห้องนั่งเล่นลานจอดรถห้างสรรพสินค้าโกดังเก็บของถนนหนทางอะไรนะคะ ในบ้านเรือนนะคะ ทำได้หมดนะคะ ทำในคาร์พาร์คก็ที่จอดรถร้านขายของขายเครื่อง ประดับลาเอ่อ เอออู่ซ่อมรถอะไรพวกนี้ได้หมด สวยด้วย อันนี้ก็คืออยู่ที่ปทุมนะคะแล้วงานเนี่ยเขตรับทั่วประเทศนะคะ ที่ใครที่ สนใจนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะทางศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดหกสองสี่สี่นะคะ อันนี้คือพื้นที่ประมาณยี่สิบสามสิบตารางเมตรนะคะ เราก็ทำประมาณ สองวันนะคะสองวัน ไม่ได้แพงนะคะราคาเริ่มต้นตั้งแต่สี่ร้อยเก้าสิบบาทจนถึงหลักพันนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะหนาสี่มิลก็ประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อตารางเมตรนะคะขั้นต่ำก็อาจจะเป็นแล้วแต่นะคะอาจจะร้อยตารางเมตรหรือห้าสิบตารางเมตรตามความใกล้ไกลมากน้อยนะคะ แล้วก็ ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความมากน้อยของพื้นที่ความใกล้ไกลของพื้นที่นะคะ ว่าเป็นต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับสภาพคอนกรีตเดิมด้วยว่าถ้าสภาพคอนกรีตเดิมเนี่ยมันเสื่อมสภาพมากๆ เราก็ต้องมีการปรับการอะไรก่อนนะคะ
กี่ปีแล้ว
แล้วก็ค่อย ค่อยลงน้ำยานะคะเออปกติเราลงสี่มิลเนี้ยถ้าโพเกลโฮคอนกรีตไม่ดีเราจะต้องลงห้ามิลหกมิลก็ได้แล้วแต่
ที่ ลูกล็อกเอฟเลย เอฟที่อยู่ รอบด้วย
ไม่ใช่อยู่ที่ปทุมนะคะ ปทุมธานี
เอฟเอฟ ที่เดียว
เป็นโรงงานนะคะที่นี่ เป็นโรงงานแป้ง
พี่ก็ได้แล้วพี่ตั้งแต่มัน
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทาง
มันหล่น
ทีมงานของเราด้วยนะคะเราก็เดินทางไปทั่วประเทศนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อโพลียูรีเทนคอนกรีตนะคะก็คือแบบเงานะคะสีเงาสวย สวยงาม แข็งแรงทนทานนะคะ
ไม่ได้แปะเลย
แข็งแรงทนทานมากนะคะโฟล์คลิฟต์
พี่เอาออก
รถยนต์อะไรพวกนี้
อยากได้
คือวิ่งได้สบายนะคะไม่แตกนะคะ
พี่เอาออกพี่
อ่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยคือเหมือนกับเราเทคอนกรีตประมาณสิบเซนนะคะ
เอาเตี้ยงงมั้ยล่ะ
ความแข็งแรงแต่อันนี้เราเทหนาใน
แต่
พื้นที่ประมาณแค่สี่ห้ามิลนะคะมันจะเทียบเท่ากับว่าคุณเทคอนกรีตโครงสร้าง
พี่ ยาว
เป็นสิบเซนเออ เพราะว่ามันจะแข็งแข็งค่อนข้างมากเขาเรียกว่าอะไร ต้าอะไรอะเดี๋ยวเรียกไม่ถูก มันจะค่อนข้างเหนียวมันเป็นพื้นเขาเรียกว่าอยู่ในโหมดหมู่พื้นอีพ็อกซี่ พี ยู นะคะตัวนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ อีพ็อกซี่ นะคะตัวนี้เป็น พี ยู นะคะ พี ยู มาจากคำว่าโพลียูรีเทนนะคะ ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกันมากนะคะเพียงแต่ว่า พี ยู เนี่ยมันจะทนเอ่อแข็งแรงกว่าแล้วก็ มีส่วนผสมของพวกคอนกรีตอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่ เป็น พี ยู coating พี
กิ้งเลย
ยู เอ็ม เอฟ เอส เอฟ แอล เอฟ อะไรก็ว่าไปตามสถานที่นะคะว่าจะใช้ในร่มกลางแดด
นี่ฝั่งนี้ฝั่ง นี่ฝั่งที่ปากนะ
หรือว่าใช้ใต้ดินดาดฟ้าอะไรเงี้ย พียูเนี่ยก็ต้องเลือกใช้
เอาติดรอยต่อแล้วก็
ว่าเป็นแบบทาแบบเคลือบหรือว่าเอ่อ แบบเท แล้วก็ต้องดูว่าใช้ในร่มหรือกลางแดดด้วยอีกทีนึงแล้วก็ต้องดูอีกว่าใช้เนี่ยสำหรับต้องการเน้นกันแดดหรือว่ากันรั่วเอ่อกัน รับแรงนะคะถ้าเราทำภายในเนี่ยเราจะเน้นรับแรงเราใช้พวก พี ยู คอนกรีตเพราะว่ามันจะแข็งแรงรับน้ำหนักได้แต่ถ้าคุณจะทำดาดฟ้าคุณต้องใช้เป็น พี ยู เอ่อกันซึม พี ยู กันซึมเนี่ยมันจะเหนียวมันจะยืดหยุ่นเวลาโดนความร้อนเนี่ยมันจะยืดกระขยายตัวนะคะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนยางอะแต่พอมันเย็นมันจะหดตัวนั่นก็คือการใช้ พี ยู บนดาดฟ้านะคะบางคนเข้าใจว่าใช้ อีพ็อกซี่ บนดาดฟ้าอันที่เทๆกันนั้นไม่ใช่ อีพ็อกซี่ นะเป็น พี ยู นะคะทางเราก็รับด้วยเหมือนกันนะก็คือเททั้งหมดเลยนะคะสองสามห้ามิลอะไรก็ว่าไปเนาะ